อุ๊ยอันนี้เป็นพักหรือเปล่าเนี่ย
มันต้องอยู่ห่างกันมันจะได้
เป็นนักสิริคุณเหรอ
นานๆมันจะได้ไม่ตีกัน
แล้วคนนี้ใครเนี่ย
เออคนนี้
เฮ้ยอย่าถ่ายรูป
อ๋อนี่อันนี้นนท์เอนนปากตีชิด
ยายแถวนี้หน่อย อย่าถ่ายรูปเลยอายเว้ย
ไม่เป็นไรนะนอนนะ
อันนี้นนปากตีชิด
อย่าถ่าย
ถ่ายไม่ได้เหรอป้า
อย่าถ่าย
อ๋อป้าก็เหมือนดัง
ไอ้
นอน
ดาราเลยนะป้าก็เหมือนนั่นเลยนะ
อะไรอ่ะ
พวกเธออะพวกเธอป้าพอเนี่ยสำคัญเลยพวก
ดาราเลยนะ
ให้ถ่ายป้าคอน
เธอทั้งนั้น
ทำไมนะ
อันนี้
ป้าก่อน
อันนี้อ้ำกับพอลล่า นอนด้วยกันสองคน
เจ้าตัวเล็กเนี่ยเจ้าตัวเล็กกับป้า
ได้หมด
ป้ายื่นมา
เลี้ยง
เออรู้แล้วรู้แล้ว
เฮ้ย
ตุ๊กเอาแว่นออกจาก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาตีนขึ้น
เอาแว่นออกจากหัวป้าพรทีดิ
เอาแว่นเอ้ยเดี๋ยวเขาหาแว่นไม่เจอ
ไหนแว่นอะไรแว่นทองก็เหรอไม่ได้เก็บเก็บเก็บเดี๋ยว
เออเอาแว่นนะ เอา
เก็บเดี๋ยว
หาย
เก็บแล้ว
หาย
อีก
พรุ่งนี้
เก็บเก็บเก็บเดี๋ยวใคร
เออเดี๋ยวหายอีกอ่ะไม่เจอ
ป้ายังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยนะเนี่ย
ไอ้เนี่ยอย่างเงี้ยพรุ่งนี้เปลี่ยน
แม่ก็ไม่ยอมอยู่บ้านนู้น
อ๋อ
ฉันเปลี่ยนจากบ้านมาแล้วนะ
ใส่อย่างนี้เหรอป้า
อ๋อ
เออใส่อย่างเงี้ย
อ๋อแล้วไม่เก่งหัววิป้าต้องทำให้ได้นะ
ฮะ
ปรีนอนสบายไหม
ฉันดึงอีกแล้ว
ปรีนอนสบายเปล่า
ดึงแล้วใช่ไหม
เออดึงอีกแล้วดึงผูกเลย ไม่ได้เย็บหรอก
ปรีนอนสบายป่ะคะ
ฮะ
นอนสบายเปล่า
หนูเย็บให้ก็ได้นะป้านะ
เออ
แล้วคนนี้อะไรเนี่ย
ประคอนหลับแล้วป่ะ
หลับแล้วอ่ะ